แค่การที่เราจั๊กจี้นะคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ปัสสาวะเล็ดก็หัวเราะกันทั้งบ้านเนี่ยดูแล้วมันดูตลกนะแต่จริงๆมันก็แฝงไปด้วยความเสี่ยงที่เราเป็นและหายเองจะกลายเป็นเชื้อที่ค่อนข้างรุนแรงในผู้สูงอายุเสมอนะ สวัสดีครับวันนี้ พี่หมอหนึ่งจะมาเล่าเรื่องของปัสสาวะเล็ดในผู้สูงอายุจากประสบการณ์ตรงส่วนตัวเพราะว่าคุณแม่ก็เป็นอยู่นะครับแล้วก็ต้องการดูแลรักษาค่อนข้างมากเพราะมันมีความเสี่ยงหลายอย่างที่เราคาดไม่ถึงนะแค่การที่เราจั๊กจี้นะคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ปัสสาวะเล็ดก็หัวเราะกันทั้งบ้านเนี่ยดูแล้วมันดูตลกนะแต่จริงๆมันก็แฝงไปด้วยความเสี่ยงเช่นในเวลากลางคืนนะครับเกิดไฟมืดๆเนี่ยก็เดินเข้าห้องน้ำก็มีหลายรายนะครับมีการหกล้มศีรษะฟาดพื้นหรือว่าสะโพกหักจากการเข้าห้องน้ำในเวลากลางคืนซึ่งค่อนข้างมืดนะครับก็วิธีแก้อาจจะต้องไปเปิดไฟตามทางเดินให้หรือว่าเปิดไฟสลัวๆในห้องน้ำซึ่งก็อาจจะเป็นปลายเหตุเพราะว่าเขายังคงปวดปัสสาวะอยู่วันนี้คือยกตัวอย่างของการที่มีปัสสาวะเล็ดแล้วก็ทำให้เกิดความเสี่ยงได้จริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเสี่ยงการหกล้มความเสี่ยงจากการที่ท่อปัสสาวะจะอักเสบเรื้อรังความเสี่ยงจากการมีผิวหนังติดเชื้ออยู่เรื่อยๆนะครับแล้วในผู้สูงอายุนี่การติดเชื้อเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องเล็กเชื้อกระจอกกระจอกที่เราเป็นและหายเองจะกลายเป็นเชื้อที่ค่อนข้างรุนแรงในผู้สูงอายุเสมอดังนั้นเนี่ยเรื่องปัสสาวะเล็ดไม่ใช่เรื่องเล็กๆอีกต่อไปนะครับก็สาเหตุเกิดจากอะไรโอ้นี่ก็เป็นเรื่องที่เราอาจจะคิดว่าคนแก่ก็เป็นเรื่องเป็นปกติอยู่แล้วนะครับซึ่งก็จริงนะครับเพราะว่าพอเราอายุเยอะมากขึ้นกล้ามเนื้อหูรูดต่างๆก็เริ่มเสื่อมตามวัยนะครับกระเพาะปัสสาวะที่อาจจะเคยรับน้ำปัสสาวะได้ทีละเป็นลิตรนะครับแต่เนื่องจากครั้งก่อนเนี่ยกระเพาะเราค่อนข้างแข็งแรงเราจะฉี่ไปจนหมดนะครับและพร้อมที่จะรับนะครับนึกออกไหมเราจะฉี่ไปจนหมดแล้วก็พร้อมที่จะรับน้ำปัสสาวะอีก1ลิตรถัดไปทำให้พวกเราในวัยเด็กเนี่ยจะปัสสาวะวันหนึ่งไม่กี่ครั้งแต่ในผู้สูงอายุเนี่ยความสามารถในการเบ่งฉี่นะครับเนื่องจากกล้ามเนื้อค่อนข้างอ่อนแรงเนี่ยมันอาจจะทำให้ปัสสาวะได้ไม่หมดมีปัสสาวะในกระเพาะปัสสาวะ1ลิตรฉี่ออกมาแค่500ยังค้างอยู่500แล้วนั้นมีปัสสาวะเข้ามาใหม่นะครับซึ่งไอ้แค่500ซีซีอาจจะไม่กี่ชั่วโมงเองคราวนี้ก็ปวดฉี่อีกละก็ไปฉี่อีกก็ออกอีกแค่500ทั้งที่น้ำปัสสาวะมีอยู่1ลิตรอันนี้คือปัญหาจะเห็นว่ายิ่งถ้าบางคนเป็นเยอะนะครับมีกระเพาะปัสสาวะความจุ1ลิตรมีปัสสาวะค้างจากครั้งก่อนตั้ง800ใส่ใหม่ไปแค่200ก็ปวดฉี่ดังนั้นผู้สูงอายุเลยอาจจะปวดฉี่ทุกชั่วโมงนะครับเรื่องของปัญหามาดูซับซ้อนและในพวกผู้หญิงจะมีเรื่องของการที่ผนังอุ้งเชิงกรานเนี่ยไม่ค่อยดีอาจจะคลอดลูกมาหลายคนอะไรต่างๆวิธีแก้ก็มีนะครับก็คือการ exercise นะครับการฝึกขมิบนะครับซึ่งก็ช่วยทำให้กล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานมันดีขึ้นหรืออาจจะเป็นเรื่องของเครื่องกระตุ้นแม่เหล็กต่างๆนะครับอย่างเครื่องของ Tesla Former อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ช่วยทำให้กระตุ้นได้ในคนที่กระตุ้นเองไม่ไหวเพราะว่าคนแก่เนี่ยมันจะมีอาการที่ขมิบไม่เป็นนะครับซึ่งแม่ผมเป็นตัวอย่างนะคือใช้เวลาเป็นอาทิตย์กว่าจะบอกว่าขมิบคืออะไรเพราะไม่ทราบว่าคืออะไร พอบอกให้ขมิบแกก็จะเบ่งนะครับพอบอกให้ขมิบแกก็จะกลั้นหายใจ ซึ่งอันนี้ค่อนข้างยากที่จะมาฝึกขมิบนะครับเราก็เลยเอามาใส่ในเครื่องTesla Former ตัวนี้ก็จะทำให้แกมีการกระตุ้นของกล้ามเนื้อด้วยตัวเอง พอไปถึงจุดหนึ่งกล้ามเนื้อเริ่มแข็งแรง เราจะไปถึงขั้นตอนที่ 2 คือกระตุ้นด้วยเครื่องด้วย แล้วก็ขมิบไปด้วยยิ่งทำให้กล้ามเนื้อมันเกร็งมากขึ้น หลังจากทำไปไม่กี่ครั้งเองเนี่ยการปัสสาวะราดเนี่ยลดลงได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วย แต่ถ้าเป็นอีกเลเวลหนึ่งคือหนักขึ้นอีกการฝึกกล้ามเนื้ออาจจะไม่ช่วยละ อันนี้อาจจะต้องอาศัยการผ่าตัดนะครับ ซึ่งอาจจะต้องมีการผ่าตัดกล้ามเนื้ออื่นๆ เข้ามาซ่อมแซม หรือการเย็บเรื่องของอวัยวะทางด้านอุ้งเชิงกราน ซึ่งจะต้องไปพบคุณหมอทางด้านทางเดินปัสสาวะ หรือคุณหมอทางด้านนรีเวชนะครับ ซึ่ง2ผู้เชี่ยวชาญนี้ก็อาจจะทำงานร่วมกันนะครับนี้ในคนแก่ก็อาจจะไม่ค่อยมีช้อยนี้ ในอายุตั้ง 70-80 แล้วเบาหวานความดันเป็นอยู่แล้วเนี่ยก็จะต้องไปผ่าตัดนี่ก็จะเป็นเรื่องใหญ่อาจจะต้องถอยกลับมาเรื่องของการออกกำลังกายเข้มงวดมากขึ้น แล้วก็ต้องไปดูเรื่องการปรับพฤติกรรมอื่นๆด้วยนะครับ เช่น บางคนยังติดกาแฟอยู่อาจจะต้องลดเพราะว่าสารต่างๆในกาแฟในชากระตุ้นการปัสสาวะมากขึ้น หรืออาจจะต้องจำกัดน้ำไปเลยในช่วงก่อนนอนนะครับ ในช่วงหลัง6โมงเย็นเนี่ยประมาณเนี้ยก็จะต้องงดน้ำละเพื่อไม่ให้มีปัสสาวะมากขึ้น เพราะว่าพอปัสสาวะน้อยลงการผลิตน้อยลงนะครับจะทำให้เข้าห้องน้ำได้ลดลง พอเราไม่มีปัสสาวะเล็ดหนึ่งจะทำให้นอนหลับสบายมากขึ้นนะครับ คือไม่งั้นมันจะโดนปลุกจากการต้องตื่นไปฉี่ อันที่2เนี่ยก็คือลดความเสี่ยงจากการหกล้มนะครับในเวลากลางคืน อันนี้ก็เป็นเรื่องที่อาจจะต้องใกล้ตัวนิดนึงสำหรับทุกคนที่อาจจะต้องลองเหลียวมองว่าสวในบ้านเราเนี่ยมีอาการปัสสาวะเล็ดหรือไม่นะครับ แนะนำนะครับว่าลองไปหาวิดีโอเรื่องของการฝึกขมิบมา แต่ให้พูดตรงๆนะยากมาก นะครับ เราบอกเขาก็ทำนะครับ เราไม่บอกเขาไม่ทำซึ่งอันนี้ก็เป็นปัญหาสำหรับสวไหนจะเป็นเรื่องของความจำเรื่องของความเข้าใจในสิ่งที่เราพูด อันนี้ยังไงก็ต้องอาศัยความพยายามนึกง่าย ๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาไม่ทำ หกล้มไปกระดูกหัก เราอาจจะต้องดูแลเขาหนักกว่านี้นะครับ จะต้องมานั่งเฝ้า หรืออาจจะต้องไปจ้างคนอื่นมาเฝ้าแทน ซึ่งก็กลายเป็นภาระถ้าเราเกิดไม่ป้องกันให้ดีนับตั้งแต่ณวันนี้นะครับ เทปนี้มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้ติดตามเนื้อหาสาระที่ชื่นชอบในลำดับถัดไป แล้วถ้าใครมีคำถามอย่าลืมฝากไว้ที่คอมเมนต์นะครับ ผมจะได้รีบเข้ามาตอบครับ